บริเวณถนนเลียบคลองประปาย่านพระรามหกตรงข้ามอาคารทิปโก้เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงของการเกิดเหตุอาชญากรรมหลากหลายรูปแบบทั้งการวิ่งราวทรัพย์ขโมยทรัพย์สินภายในรถตลอดจนการโจรกรรมรถยนต์ทำให้มีผู้เสียหายมาแล้วหลายสิบรายและแม้ว่าทางสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อจะนำป้ายเตือนภัยเพื่อหวังจะข่มขู่ผู้ก่อเหตุมาติดตั้งไว้เกือบสิบป้ายแต่ประชาชนในย่านนี้ยืนยันว่ายังคงมีผู้ก่อเหตุจำนวนมากที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและพร้อมจะก่อเหตุซ้ำอีก
ป้ายที่ถูกติดตั้งไว้ตรงเสาตอม่อบริเวณถนนเลียบคลองประปาย่านพระรามหกเป็นป้ายที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อนำมาติดตั้งไว้เพื่อหวังจะช่วยบรรเทาปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้โดยเฉพาะการโจรกรรมรถยนต์ที่มักจะมีเจ้าของรถนำรถยนต์มาจอดทิ้งไว้จำนวนหลายคันแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสังคมก็ได้ตั้งคำถามถึงการดำเนินการของตำรวจนะคะว่าอาจเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือไม่เนื่องจากว่ามีข้อความหนึ่งที่ระบุไว้ในป้ายว่าจุดนี้มีกล้องวงจรปิดแต่จากการตรวจสอบของทีมข่าวบริเวณโดยรอบพื้นที่นี้ยังไม่พบการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ
นายบุญมาศทองสุขเจ้าของรถยนต์ที่นำรถมาจอดไว้บริเวณนี้ระบุว่าทางออกที่ดีที่สุดในการป้องกันเหตุอาชญากรรมในท้องที่นี้คือประชาชนต้องรู้จักเก็บทรัพย์สินในที่มิดชิดและไม่ว่าจะติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่นี้จริงหรือไม่ตำรวจก็ควรส่งสายตรวจมาดูแลความปลอดภัยของประชาชนเพิ่มเติม
คืออย่าเก็บสิ่งของที่มีค่าไว้กับตัวไว้กับรถสอง ก็คือตำรวจจะต้องให้ความระมัดระวังหรือดูแลมากกว่าความเป็นใช้กล้องใช้กล้องอย่างเดียวเพราะว่ากล้องก็คือมันอาจจะมีประโยชน์ตอนที่ว่า เกิดเหตุแล้วก็เอามาแค่มาดูว่าใครขโมยแต่จริงๆควรจะปรามตั้งแต่ต้นคือตรวจปล่อยทีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่พนักงานทำความสะอาดกรุงเทพมหานครเขตพญาไทเล่าว่าในพื้นที่นี้เคยเกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามากระชากกระเป๋าหญิงสาวคนหนึ่งระหว่างเดินลงจากรถสาธารณะพร้อมยืนยันว่าเกิดเหตุในลักษณะเดียวกันทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืนมาแล้วหลายครั้ง
แล้วตรงโรงแรมแกนนี่ก็มี มีเขาลงรถเมล์เนี่ยป้ายตรงซอยนั่นนะซอยหกแล้วเขาเดินมาทำงานโรงแรมแกนนะก็มีมอเตอร์ไซค์มาตามวิ่งฉวยกระเป๋าไป ประมาณหกโมงเช้าเนี่ยค่ะ
มีขโมยรถบ้าง ทุบรถบ้าง และที่รู้ตอนนี้เด็กเว้นจะเต็มหน้าร้าน เด็กเว้นจะเต็มหน้าร้านมากินเหล้า มารบกวนผู้อื่น
ส่วนผู้เสียหายซึ่งเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุและเคยถูกโจรกรรมรถยนต์เล่าว่าจอดรถไว้ในช่วงกลางคืนแต่หลังเลิกงานกลับพบว่ารถได้หายไปแล้วและแม้จะพยายามติดตามการปฏิบัติงานของตำรวจอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายคดีก็ไม่คืบหน้า
รถของตัวเองเนี่ยได้หายไป เพราะว่าไปจอดในบริเวณดังกล่าวตรงฝั่งตรงข้ามอาคารทิปโก้ครับเลียบคลองประปา จอดในช่วงกลางคืนครับ เพราะว่าตรงนั้นจะสะดวกเพราะว่า ฝั่งฝั่งที่ตึกจะค่อนข้างจะจอดยากตรงนั้นจะเป็นที่คนพนักงานออฟฟิศจะเข้าไปจอดกัน แต่ว่าก็ จะเปลี่ยวหน่อยกลางคืน กลางวันยังพอมีมีรถผ่านไปมาแต่กลางคืนค่อนข้างเงียบ ก็เลย ไม่คาดคิดว่าเพราะจอดมาเป็นปีแต่ว่าก็มาถูก คนคนร้ายมาขโมยรถไป เคยเห็นเพราะตอนเกิดเหตุ ก็ยังหากล้องไม่ได้ทางกล้องของกทมก็คือ หรือกล้องทางราชการก็ค่อนข้าง จะหลายขั้นตอน คือค่อนข้างจะลำบากการขอภาพตรวจสอบ ซึ่งการประกาศตรงนี้ก็คือดีเฉพาะหน้าอาจจะเป็นการข่มขู่ผู้จะกระทำความผิดให้เกรงกลัวในเบื้องต้น แต่ถ้าหลังเกิดเหตุแล้วก็ไม่ไม่ทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยจะสามารถ ไปตรวจสอบได้ ทางตำรวจจะช่วยเหลือตรงนี้มีภาพได้จริงหรือไม่นะครับ ก็เหมือนกับป้องกันเพียงเบื้องต้นเท่านั้น
สถิติการเกิดเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ความรับผิดชอบของสน.บางซื่อตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบการก่อเหตุในคดีวิ่งราวทรัพย์รวม ห้า ครั้ง ลักทรัพย์ทั่วไป สี่สิบเอ็ด ครั้ง ขโมยรถจักรยานยนต์ สี่สิบสอง ครั้ง และขโมยรถยนต์ เจ็ด ครั้ง โดยพื้นที่ที่พบการก่อเหตุลักทรัพย์มากที่สุดคือย่านจตุจักรกรีนรองลงมาคือลานจอดรถบริเวณสวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟ และด้วยสถิติการก่อเหตุที่พบทุกเดือนทำให้ประชาชนเรียกร้องไปยังตำรวจให้ทำงานในเชิงรุกมากกว่านี้โดยเฉพาะการส่งสายตรวจเข้ามาตรวจตราบริเวณโดยรอบเพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมายังประชาชนในพื้นที่นี้โดยเร็ว ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน